คะแนนด้านล่าง
ยังต้องถามอีกเหรอ
เป็นพิธี
อ๋อ
อ่าพี่เล่คะมาแล้วค่ะ อย่าไปแอบฟังเขาสิเรา
ลูกนี้ถามแม่ตั้งแต่รอบที่สองแล้วอะ
โอ้ยแต่แม่รักอินอะ
เออ
อ่า
แต่ไม่ทันแล้ว
เป็นไงคะพี่เล่
แต่ก็แพ้
คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดคือ 4 คะแนนค่ะ
อ่าอุ้ยเก่งมาก
มีคนที่ได้คะแนนเท่ากัน 3 คะแนนค่ะ
อ่า
และแพ้ของเราคือ 2 คะแนน
อ่า
และคนที่แพ้ในวันนี้ก็คือ พูดพร้อมกันไหมคะ
พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
1 2 3ขอเสียงปรบมือให้อินด้วยค่ะ
โอ้โห บทลงโทษของเราเดี๋ยวฟาร์มขออนุญาตเบิกตัวเลยค่ะ
เมื่อกี้น้องชอบจับแก้วไง เย็นไม่เย็น อ่ะได้เย็นสมใจแล้วลูก
เย็นไม่เย็นพี่ช่วยเช็ดไอให้หนูหน่อยค่ะนี่บทลงโทษของเราคือเอามือ จุ่มลงไปในน้ำแข็ง และร้องเพลง
ต้องชอบแค่ไหน
อ่า
แบบห้ามเย็น
ห้ามเย็นเลย
สบายไม่ไหว
ปกติมากฟังขอวัดอุณหภูมิก่อนได้ปะ เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้
อ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห
เขาถกแล้วเขาถกแล้ว
ไม่แล้วตอนเนี้ย เมื่อกี้กินนมไปมันเหนียวคอมากเลยนะตอนเนี้ย
อ่ะ พร้อมยังคะพี่อิน ถ้าพร้อมแล้ว คือหนูต้องจุ่มใช่ป่ะ
อืม
ถ้าหนูต้องร้องเพลงต้องชอบแค่ไหนอะ ตามยอดวิว
ยอดวิวตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่นะคะ
16 ล้าน
บอก16ล้านรอบ
ธรรมดามากๆเราอะไร
ก็คือ16 วิอะเหรอ
16 ล้านรอบ
ล้านรอบล้านรอบ ยอดวิว 16ล้านหนูต้องตอบแทนแฟนคลับ
เอางี้ ร้องเอางี้ร้องตั้งแต่แรก
อืม
ถึงฮุกจบ
เออ
ฮุกและ
ห้ามเอามือขึ้นแม้แต่นิดเดียวนะพี่ฟัง
สีหน้าต้องสบายสีหน้าต้องสบาย
จับตาเลย เอออ่ะ
เตรียมกล้องให้พร้อมนะคะ วินาทีประวัติศาสตร์คนแพ้ ที่
หนูมัน หนูมัน main vocal อยู่แล้ว
ให้คนอื่นเขาพูดเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
พร้อมไหมคะพี่อิน พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ
1 2 เอามือลงไปลูกเอามือลง
หนึ่ง
2 3
สอง ชอบ
เอาขึ้นเลย พอมีสีหน้า เอาขึ้นก่อน
อ๋อต้องห้ามมีสีหน้าด้วย
ห้ามด้วยห้ามด้วยลูก
หนูต้องแบบสบาย เรา Face Challenge
หนูสบายลูก Face Challenge
โอ้โหวางกล้องกันลงเลยนะ เปลี่ยนข้างไหม ได้ดิมาดิ
อืมพี่ว่าข้างเดิมแหละ
ข้างเดิมเลยเหรอ
ข้างเดิมข้างเดิม
ได้ดิ
เพราะว่าอันนี้มีหนัง
เอางี้ พอหนูเอามือลงอ่ะ หนูร้องเลย 1 2
ลองเร็วๆลองเร็วๆ
3
ชอบกว่านี้คงไม่ได้แล้วให้มากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วจริงๆต้องอะไรไม่ก็เสียงมองอะไรก็กลายเป็นว่าจะเป็น
ร้องให้ดีดิ
ดีดีดี
ยังไงก็ต้องไป
เออ
ให้เธอไปไม่มี ใคร
main vocal จริง
ฉันได้เรื่องจริงเรื่องจริงให้แค่เงียบไว้อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธอ
เอ้ย สิทธิ์ได้คิดถึงเธอ
อย่างน้อยก็มีความสุ ที่แอบเพ้อซ่อนเอาไว้แบบนั้นนี้มีความสุขดีนี่นะ ต้องชอบแค่ไหนที่มองเลยไหนก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอเลยฉันอยากจะอยู่เธอก็เธอไว้แค่เธอก็ไป
มากเกิน
จากตะวันที่มีฉันอยู่ มากเกินไปกว่ารัก
หน้านิ่งหน้านิ่ง